สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนอีกแล้ววันนี้ตามที่สัญญาไว้เลยแนนมาอยู่กับรถตัวตอนเดียวนะคะ ตัวเดิมที่รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้เนาะวันนี้นะคะ รถของเราเนี่ยต่อคอกเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูหรือมาชมตัวรถ แล้วก็จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งว่าตัวรถที่เราได้ไปต่อเสริมตัวคอกเนี่ยเขาเสริมตัวไหนมาบ้างเนาะมีแหนบมีเพลามีโช้คไขว้นะคะ แล้วก็มีตัวคอกนะคะ แซมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเลยมาค่ะ ตัวล้อนะคะเขาเปลี่ยนแม็กค่ะ เป็นแม็ก RE 30นะคะ ตัวนี้นะคะจะขอบข้างหน้าของเขาจะเป็นขอบ 18 นะคะ แล้วก็ตัดลายด้วยสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ ดิสเบรกครอบดุมนะคะ ใส่มาให้ครบพร้อมจบเลยที่อู่นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการใส่สีอะไรนะคะ แจ้งเซลล์มาได้เลยนะ ถัดมาค่ะ ตัวยางค่ะ เห็นไหมคะ ยางตัวด้านหลังจะเป็นยางบรรทุกนะคะ มีขนาดใหญ่กว่ายางด้านหน้า ตอนนี้หน้ายางของเขานะคะ จะอยู่ 225/75 นะคะ ซูมมานิดนึงก็ได้ค่ะตากล้องซูมมานิดนึงเนาะ 225/75 นะคะ ขอบ 15 ตัวนี้เป็นยางบรรทุกนะคะ XCD นะคะ เป็นยางของตัวสำหรับบรรทุก ทั้งเปลี่ยนตัวแหนบนะคะ เปลี่ยนตัวเพลา แล้วก็ตัวครอบ ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สังเกตเลยว่าตัวลายแม็กด้านหลังกับตัวลายแม็กด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าความถี่ของแม็กหรือว่าตัวคู่ที่เขาจับในตัวแม็กเนี่ยจะมีลักษณะ ถี่น้อยถี่มากต่างกันนะคะ แล้วก็สำหรับตัวครอบหรือว่าตัวล้อหน้าเนาะเดี๋ยวซูมออกไปนิดนึงว่าตัวรถเนี่ย ครอบสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะดูสวยมีการตัดลายเงานะคะของตัวคอกที่อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสแตนเลสนะคะแซมเข้ามาให้เนาะก็จะไม่ใช่ตัว นี้ ตัวท่อ ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเชื่อมนะคะเขาก็จะ พ่นสีมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวด้าน หลังของตัวคอกนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีตัวที่จับ มาให้เราสำหรับเปิดปิดหรือว่าล็อกนะคะ กันหล่นเนาะเขาจะมีอยู่4ชั้นของตัวเหล็กนะคะ ความสูงของตัวคอกเนี้ยก็จะอยู่ 1.40 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีตัวกันหล่นเนี่ยอยู่4ชั้นนะคะ แล้วก็ตัวที่จับหรือที่เปิดไม่ต้องกลัวว่าจะโดนไฟท้ายหรือว่าฝาท้ายเนาะเพราะว่าตัวเหล็กเขาจะดันให้ติดกับตัวแม็กไลเนอร์เลยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ขยับมานิดนึงนะคะ ด้านล่างก็จะมีเสริมแหนบเสริมเพลานะคะ เปลี่ยนโช้คเป็นโช้คไขว้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแหนบเดิมนะคะ ซ่อนอยู่ด้านบนเล็กๆ เห็นไหมคะ ตัวแหนบที่แถมมากับตัวรถนะคะ หรือติดมากับตัวรถเนี่ย ก็จะดูเล็กลงไปทันทีเมื่อเราเสริมตัวแหนบเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วส่วนตัว เพลาเดิมนะคะ ทางเราเนาะก็จะคืนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือจะคืนทั้งตัวเพลาเดิมตัวยางนะคะ คืนให้ลูกค้าเลย ค่ะสำหรับรถตัวนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ 590,000 บาทค่ะ บวกค่าสีไปอีก 7,000 เป็น 597,000 บาทนะคะ เป็นสีลูไซส์เนาะก็จะมีทั้งสีเทาดำสีบรอนซ์เงินนะคะ ที่ต้องเพิ่มราคา 7,000 บาท รวมทั้งหมดราคารถคันนี้นะคะ อยู่จำนวน 597,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์ต่อคอกที่อยู่ด้านหลังนะคะ ส่วนอุปกรณ์ต่อคอกที่อยู่ด้านหลังเนี่ย เรารับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 120,000 บาทค่ะ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเพิ่มเติมมาส่วนต่างแยกนะคะ ก็จะให้ลูกค้าจ่ายแยกไปนะคะ เพราะว่าเราจะจัดไฟแนนซ์รวมทั้งหมดเนี่ยไม่เกินอยู่120,000นะคะ รถคันนี้เพิ่มเติมมาเกิน120,000แน่นอนนะคะ ตัวส่วนควบของตัวไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือว่าจะเป็นคอกลูกค้านะคะที่สนใจสามารถทักมาถามเซลล์หรือว่าสามารถโทรตามเบอร์โทรของเซลล์ด้านล่างได้เนาะแล้วก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้ เดี๋ยวเซลล์ติดต่อกลับไปนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเริ่มต้นในการทำเกี่ยวกับรถบรรทุก นะคะ หรือว่าอยากออกรถเพิ่มนะคะ สามารถทักมาสอบถามเซลล์ได้ เงื่อนไขเป็นยังไง หลักการใช้เงินการผ่อนการดาวน์อยากได้แบบไหนสอบถามเซลล์ได้หมดเลยค่ะ วันนี้แนน ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ สงสัยอะไรก็ ทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเพิ่มเติมให้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ